โช้คทุกครั้งพลาสติกสีขาวใช่ครับ
นี่นะเปิดแล้วนะ
เปิดแล้วครับ
สตาร์ท
สตาร์ทเธอติดแล้วก็ปิดโช้คเลย ปิดโช้คครับปิดโช้ค ดันโช้คกลับ โอเค เดินหน้า ไปครับตอนนี้ขับหลังนะครับ
อันนี้ล้อรู้สึกแกว่งนะ
เลี้ยวเลี้ยวเลยครับ ขับหลังนะครับเลี้ยวหน้า เลี้ยวเบามาก พวงมาลัยหนักไหมครับเบาไหม
โอเค
พวงมาลัยเบาไอ้เท้านั้นเนี่ยไปเหยียบเบรกครับอันนั้นเหยียบเบรกอยู่ เสียงมันดัง โอเค
เลยเนาะ
เข้าเกียร์หัวตัดเลยครับ
เอาที่เหรอ
ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง ล็อกเลยโอเค
มาแล้วไป
ตอนนี้7แรงม้าครับสตาร์ทกุญแจ เร็วมากนะครับ เลี้ยวง่าย พวงมาลัย power นะครับตอนนี้ ผู้หญิงก็ขับได้
โอเคเนาะ ใช้ได้ ไปนะไปนะ